เจ้านะครับ พ่อเขา ยกทีกองมูต่างทีกองมูอาเราพามเจ้า
โอเคค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะว่าจะนำเพื่อนๆมา
พระพระ กลางคับมา
ที่แม่ลาน้อยนะคะบ้านแม่ลาน้อยนี้เขามีงานประเพณีเขาวงกต
พระกลางคับมาก็จะเป็นพิธีเปิด เขาวงกตเนาะที่ในวางจองเป็นหน้าน้อยเอาค่ะเนาะ
และฉลองพระธาตุพระเอ่อฉลองพระธาตุกองมูนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ด้านหน้าของ
แล้วก็ งานในก็
ผู้ชมนะคะก็จะมีพระธาตุกองมูนะคะจะมีพระเกจิอาจารย์เนี่ยเก้ารูปซึ่งจะมาทำพิธีในคืนนี้เป็นวันแรกประเพณีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึง
ได้เชิญ พระครูบาเจ้าในบ้านแมว มาเป็นประธานในวันของพุทธในเนาะ ก็ย้อนจออย่างต่อ เมพี่น้องทางผู้พ่อผู้คนเนาะที่มารวมพิธี
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งเป็นวันลอยกระทงพอดีของของไทยเรานี่เองนะคะ
ในวันหมู่ใน แค่ต่อ ทยอยกันเข้ามาในบริเวณพิธีในฮะเนาะ
และตอนนี้ก็จะมีบนเวทีเนี่ยอีกสักประเดี๋ยวก็จะมีการแสดงของเผ่าต่างๆ ตามว่ามาเลยค่ะ
ฉลองกองมู วานเวลาหน่อยเขาค่ะในวันเหมือนในก็ ก็สำหรับพี่น้องค่ะใครเข้าร่วมพิธี เจริญพุทธมนต์พิธีพุทธพิเศษเฉลิมฉลองสมโภชพระธาตุกองมูในครั้งนี้ก็แค่ต่อยกตัวยกชิงเข้ามาในบริเวณพิธีในฮะเนาะ อาขิงนะค่ะก็เปลี่ยนแปลงกว่าเนาะ แต่ประมาณไทยทุ่มปุ่นฮะเนาะ
นี่นะคะเป็น เสาหลักเมืองของบ้านแม่ลาน้อยนะคะ ซึ่ง เพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ฉลองพร้อมกับพระธาตุกองมู ทางนู้นนะคะเป็นพระธาตุกองมูค่ะ
ทวีสติสังขาตาอิเมพุทธามหิทธิกากรุณาคุณสัมปันนา วิโภจิตาเอเตทัสสะปะลาพุทธาอุตตมากะปุคลาเตปิสังฆคุณาอาสุงปิติเยอมตังปะตัง
เรียบร้อยแล้ว ก็ ศรัทธาที่มาร่วมนะครับ เตรียมตัวเตรียมน้ำนะครับ
แต่อย่าเสริมความเจ็บร้าวเข้ามา ประดัง สิ่งที่เห็น ในวันนี้ น้ำตากระเทยไหลหลังแต่อย่าหวัง ว่ากระทือจะดิ้น ตาย ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้เราเดินทางมา
รู้สึกเหนื่อยครับมันมันไกลฮะไกลมาก
เอ้า แต่ก็ดีใจใช่ไหม
ดีใจนะครับ
ดีใจ